สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 135 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NKR รหัสเครื่องยนต์ 4HG1 135 แรงม้าครับเชื้อเพลิง LPG ครับรถจดทะเบียนปี 2555 ครับ แหนบหน้าครับหลังเพลาลอยพวงมาลัย power ครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ ระบบแอร์มีครับพวงมาลัย power กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตรครับเปิดได้ 3 ด้านรถขับใช้งานปกติครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนกำลังมองหารถบรรทุก 4 ล้อกลางราคาเบาๆคันนี้ขายในราคา 155,000 บาท 155,000 บาทหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ